เสียงก่อนนะคะ ภาพเสียงชัดเจนเนาะขอดูช่อง YouTube หน่อยค่ะ เลิกรักเลิก แล้วไง <laughs> เราไม่ได้ เลิกรักเลิกก่อนแล้วไง เป็นยังไงคะ เสียง YouTube เป็นไงคะFacebook โอเคค่ะเหลือ YouTube ค่ะ YouTube โอเคนะ อ๋อ YouTube พี่ดาวอย่าลืมดู YouTube โอเคนะคะโอเคค่ะโอ้วันนี้เป็นใจมากนี่ สวัสดีค่ะ YouTube นะคะโอเคนะคะ YouTube โอเค เสียงชัดเจนชัดแจ๋วชัดแจ๋วแหววมาก สวัสดีค่ะเซวานค่ะจากสเกลเมอร์ไบหรือว่าซูซูกิหมาดิซัมรีค่ะคิดถึงเครื่องยนต์เรือคิดถึงซูซูกิหมาดิซัมรีค่ะคิดถึงอะไรคะซูซูกิคิดถึงซูซูกิ มาเดี๋ยวขออนุญาตปิดเสียงก่อนนะ เอาใหม่ค่ะขออีกรอบค่ะขออีกรอบ cut ค่ะ cut cut ไม่ใช่ละอ่ะสวัสดีค่ะเซวานค่ะจากสเกลเมอร์ไบหรือว่าซูซูกิหมาดิซัมรีค่ะคิดถึงเครื่องยนต์เรือคิดถึงซูซูกิหมาดิซัมรีค่ะคิดถึงอะไรคะซูซูกิคิดถึงซูซูกิหมาดิซัมรีค่ะ ขณะนี้เวลา 13 นาฬิกานะคะโดยประมาณ 10 นาทีนะคะก็เรียกได้ว่าวันนี้มากันในช่วงบ่ายกันเลยนะคะเรียกได้ว่าถึงแม้จะมาช่วงบ่ายแต่ว่าความแรงของช่วงบ่ายนั้นอากาศร้อนแรงจริงค่ะต้องบอกก่อนว่าที่สุพรรณบุรีตอนนี้อากาศร้อนมากแล้วก็แดดแรงมากเลยค่ะที่บ้านของคุณลูกค้านะคะเป็นยังไงบ้างสภาพอากาศตอนนี้เป็นยังไงบ้างคะ พูดคุยกันได้นะคะว่าที่บ้านเป็นยังไงฝนตกไหมเอ่ยหรือว่าแดดแรงเหมือนที่สุพรรณคะนี่แล้วเมื่อเช้านี้มีใครซักผ้าบ้าง <laughs> แดดแรงทีไรต้องนึกถึงเรื่องของการซักผ้าที เรียกได้ว่านะคะวันนี้นะคะ ก่อนที่เราจะไปเข้าสู่เนื้อหานะคะจริงๆแล้วว่าก็คือ อยากจะบอกลูกค้าว่าอากาศแรงแค่ไหนนะคะซูซูกิหมาในชลบุรีค่ะยินดีให้บริการคุณลูกค้าค่ะ ก็ตอนนี้เรียกได้ว่าเป็น ช่วงเรียกได้ว่าก็ยังมีฝนตกในบางพื้นที่นะคะอย่างที่ชลบุรีเองนะคะช่วงเย็นๆนะคะเขาอาจจะมีฟ้ามืดฟ้าครึ้ม เรียกได้ว่าลมแรงนะคะฝนตกบ้างแต่ก็ไม่ได้เยอะนะคะที่ตัวเมืองสุพรรณบุรีนะคะส่วนที่จะอำเภออื่นๆก็อาจจะมีบ้างปะปลายนะคะเรื่องของฝนนะคะแต่ที่บ้านของคุณลูกค้ายังไงพูดคุยกันได้นะคะ แต่ว่าขออนุญาตดูมุมกล้องนิดนึงนะคะโอเค ก็วันนี้นะคะว่าจะพูดคุยเรื่องของตัวการเลือกเครื่องยนต์เรือนะคะให้เหมาะสมกับเรือของคุณลูกค้านะคะก่อนอื่นเลยเราต้องรู้ก่อนว่าเรือของเรานั้นเป็นเรือขนาดกี่ฟุตแล้วก็ความกว้างความยาวความสูงท้ายเรือนะคะว่ามันเหมาะความสูงท้ายเรือเท่าไหร่เหมาะกับหางกี่นิ้วนะคะเพราะจะเนื่องจากว่าอย่างเครื่องยนต์เรือรุ่นเล็กทั้งสองรุ่นนี้ที่เป็น handle นะคะจะมีความ เรียกว่าความยาวหางนะคะนี่ว่าขออนุญาตลากตรงนี้หน่อยนะนับเป็นตัวอย่าง นี่ อันนี้เรียกได้ว่าเป็นหาง 21 นิ้วนะคะเหมาะกับท้ายเรือสูง 50 เซนนะคะคุณลูกค้าตัวนี้เลยค่ะ ตัวนี้จะเรียกได้ว่า อันนี้เลยค่ะเราจะวัดความสูงท้ายเรือนะคะเพื่อให้แบบว่า เขาเรียกว่าอะไรนะแมทช์กับเครื่องยนต์เรือนั่นเองก็คือเหมาะสมกับตัวเครื่องยนต์เรือนะคะความสูงของท้ายเรือสมมติ 50 เซนนะคะจะเหมาะกับตัวความยาวหางประมาณ 21 นิ้วนะคะเรียกได้ว่าวัดกันตรงนี้เลยที่จับนะคะจนถึงเขาเรียกได้ว่าเป็นแผ่น gravity plate นะคะตรงนี้ต้องให้อยู่แบบว่าเสมอกับตัวท้องเรือเลยท้องเรือขนาดไหนครับคุณวาดจริงๆว่าก็คือ ได้ปริ้นภาพมาให้ดูนะคะก็คืออันนี้นะคะ ไม่ว่าเป็นแบบว่าเสมือนแบบท้องเรือนะคะ เสมอกันเลยนี่ เห็นไหมคะ ต้องเสมอแบบนี้เลยนะเราจะดูได้ว่าเราควรใช้หางอะไรนะคะไม่ว่าจะเป็นหาง 11 นิ้วหรือ 21 นิ้วนะคะทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยเรียกได้ว่าการใช้ว่าจะหาง 17 นิ้วหรือ 21 นิ้วนะคะขึ้นอยู่กับ เขาเรียกว่าอะไรนะเราอ่ะจะนำไปใช้เรือกับที่ไหนนะคะอย่างเช่นถ้าเราเป็นเรือขนาดเล็กก็พูดถึงเรือขนาดเล็กก่อนนะก็จะมีหาง 17 นิ้ว 21 นิ้วถ้าเราใช้ในแม่น้ำหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะโอเคที่มันไม่มีคลื่นแรงหรืออะไรเงี้ยตัวหาง 17 นิ้วก็จะเหมาะกับตัวเรือท้ายเรือที่สูง 40 เซนนะคะแต่ถ้าเกิดว่าเราไปทะเลอย่างเงี้ยค่ะที่เขามีคลื่นหรือว่ามีเรียกว่าคลื่นลมแรงหรืออะไรเงี้ยค่ะตัวที่ควรจะเหมาะก็จะเป็นตัวหาง 21 นิ้วนะคะเพราะว่า เรียกว่ากาบเขาสูงขึ้นมาประมาณ 50 เซนนั่นเองนะคะเรียกว่าสำหรับเครื่องยนต์เรือเล็กนะคะจะมีอยู่ 2 ไซส์ด้วยกันนะคะคือ 17 นิ้วและ 21 นิ้วนั่นเองนะคะแต่ถ้าจะเป็นเครื่องยนต์เรือขนาดใหญ่ๆเรือสปีดโบ๊ทนะคะที่เราวิ่งกันในทะเลเนี่ยเขาจะมีอยู่ทั้งหมดด้วยกันเนี่ย แต่ละรุ่นแต่ละเครื่องยนต์เรือนะคะความยาวหางจะมีไม่เหมือนกันนะคะอย่างเช่นตัวรุ่นขนาดของ60 แรงนะคะจนถึง 250 แรง นะ จนถึง200แรงแล้วกันนะคะว่าอาจจะจำได้ไม่ได้หมดนะคะจนถึง200แรงจะมีขนาด21นิ้วกับ25นิ้วนะคะแล้วก็รุ่นเครื่องยนต์เรือ250แรงนะคะจะมีขนาด25นิ้ว30นิ้วด้วยนะคะอันนี้ก็คือต้องดูด้วยว่าท้ายเรือของเราน่ะสูงเท่าไหร่เพราะว่าถ้าเลือกได้แมทชิ่งแล้วเนี่ยค่ะการกินน้ำของตัวใบจักรนะคะใบพัดน้ำเนี่ยมันจะทำประสิทธิภาพได้ดีมากเลยนะคะนี่ค่ะที่ว่าอยากให้ผู้ค้าไปวัดความสูงท้ายเรือเนาะจะเห็นว่าเราต้องวัดจากที่เราติดตั้งก็คือตรงนี้ สำหรับมือใหม่นะคะพี่ๆที่แบบว่าเชี่ยวชาญแล้วก็แนะนำว่าได้นะคะบางท่านแบบว่าความเชี่ยวชาญมากกว่าวาดอีกนะคะ แต่ว่าสำหรับพี่มือใหม่นะคะอันนี้วาดก็ขอแนะนำนะคะเรียกว่านี้เลยนะคะ จะเห็นได้ว่าท้ายเรือนะคะที่เราจับแคมตรงนี้นะคะก็คือตัวที่เราจับตรงนี้นั่นเอง นี่ตรงนี้นะคะจับเห็นไหมอ่ะ เห็นไหมอ่ะ เห็นไหม อ่ะเห็นชัดเจนนี่ค่ะที่จับคือตรงนี้นะคะที่แบบว่า อันนี้คือภาพของเรือเนาะอ๋อด้านนี้ค่ะอันนี้คือภาพของเรือนะคะที่จับก็อยู่ตรงนี้นะคะท้ายเรือนะคะตรงที่มันควรต้องเป็นก็คือตัวแผ่น gravity plate ก็คือตรงนี้นั่นเอง เทออกมาหน่อย ก็คือตัวนี้นะคะที่ต้องเสมอท้องเรือเลยแต่เนื่องจากว่าบางทีอะค่ะเรือเองอะค่ะเขาแบบว่าก็จะมีดีไซน์ของเขาใช่ไหมคะซึ่งตัวนี้ตัวแผ่น gravity plate อะสามารถที่แบบว่า เขาเรียกได้ว่าค่ามันจะมีบวกลบได้นะคะก็คือสามารถบวกลบได้1นิ้วคือไม่ว่าจะเลยขึ้นไป1นิ้วหรือว่าต่ำกว่า1นิ้วก็ได้เหมือนกันนะคะ อันนี้ก็เป็นเรื่องของการเลือกใช้หางให้เหมาะสมกับตัวเรือและเครื่องยนต์เรือนั่นเองนะคะ การเลือกหางให้เหมาะสมนะคะกับตัวเรือที่เราจะนำไปใช้นะคะและอีกประเด็นหนึ่งก็คือ เราใช้เรือขนาดกี่ฟุตและเรามีผู้โดยสารกี่ท่านซึ่งโหลดภาระในการรับแรงของแต่ละเรือแต่ละลำจะไม่เท่ากันเนื่องจากว่าอย่างเช่นถ้าเป็นเรือไฟเบอร์หรือว่าเรืออลูมิเนียมแน่นอนน้ำหนักเขาย่อมต่างกันนะคะอันนี้เราต้องถามดีไซน์จากผู้ผลิตด้วยนะคะว่าเขาสามารถรับแรงสูงสุดได้กี่แรงเพราะว่าอะไรมันจะได้รู้ว่าเราสามารถที่จะว่า แรงกระชากของตัวเรือและเครื่องยนต์เรือเนี่ยค่ะเขาได้กี่แรงสูงสุดถ้าเกิดสมมติว่าเขาบอกว่าสามารถได้ถึง20แรง เราติด15แรงได้ไหมได้ค่ะเพราะเนื่องจากว่าตัวของเครื่องยนต์เรือเองไม่จำเป็นต้องแบบติดแม็กซิมัมของเรือที่เขามีให้เราสามารถติดได้น้อยกว่าเพราะว่าอะไรขึ้นอยู่กับน้ำหนักที่เราจะบรรทุกไปนั่นเองนะคะถ้าเราบรรทุกไม่ได้แม็กซิมัมของตัวเรือหรือว่าอะไรเงี้ยค่ะเราก็สามารถที่จะแบบว่าเลือกแรงให้น้อยลงได้นะคะเพื่อที่แบบว่าเฮ้ยเรานั่งกันแค่คน2คนถ้าเกิด3คนอาจต้องขยับขึ้นไปอีกไซส์หนึ่งของตัวเครื่องยนต์เรืออย่างเงี้ยค่ะอันนี้เราต้องดูความเหมาะสมด้วยอย่างเช่นการใช้ในแม่น้ำหรือว่าการใช้ในทะเลก็จะไม่เหมือนกันเพราะเนื่องจากว่า แรงต้านที่เกิดขึ้นนะคะในแม่น้ำเองนั้นแรงต้านอาจจะน้อยกว่าเพราะเนื่องจากว่าแรงลมหรือว่าแรงคลื่นอาจจะไม่ค่อยมีนะคะแต่ถ้าเกิดอยู่ในทะเลแน่นอนเลยค่ะแรงลมและแรงต้านมาเต็มๆเลยค่ะฉะนั้นเราต้องเลือกให้เหมาะสมด้วยนะคะว่าเราจะใช้งานที่ไหนนะคะหรือไม่ว่าจะเป็นเขื่อนซึ่งบางครั้งเนี่ยเขื่อนเองก็จะมีเขาเรียกว่าลมด้วยเหมือนกันนะคะอันนี้ก็ต้องดูด้วยว่าแต่ละที่ที่เราจะไปนั้นเราต้องดูยังไงให้มันเหมาะสมกับตัวเรือและเครื่องยนต์เรือของเรานะคะ เป็นยังไงคะวันนี้เข้าสู่เนื้อหากันแบบว่าอย่างรวดเร็วมาก <laughs> อากาศมันร้อนก็เลยร้อนๆแล้วก็เดี๋ยวว่าอยากให้คุณลูกค้าได้แบบว่า เรียกได้ว่าแบบสำหรับมือใหม่นะคะมี ข้อมูลเพื่อไปเลือกซื้อตัวเรือและเครื่องยนต์เรือให้เหมาะสมกับที่เราจะนำไปใช้นะคะพี่ๆที่แบบว่าเชี่ยวชาญแล้วพูดคุยกันได้นะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพี่นะสวัสดีค่ะพี่ณัฐยานะคะสวัสดีค่ะเป็นยังไงกันบ้างคะพี่นะวันนี้อากาศร้อนไหมคะพูดคุยกันได้นะคะ สวัสดีค่ะ <laughs> พูดคุยกันได้นะคะ ทานข้าวหรือยังเอ่ยวันนี้ทานข้าวกับอะไรคะ ก็เรียกได้ว่านะคะ ในการเลือกเครื่องยนต์เรือและเรือให้เหมาะสมนะคะก็มีเรื่องของอะไรบ้างความสูงท้ายเรือนะคะว่าเราเรือเราที่จะนำมาใช้เนี่ยมีความสูงท้ายเรือเท่าไหร่เพื่อที่จะได้แมทชิ่งกับหางของเครื่องยนต์เรือนั่นเองนะคะว่าจะต้องมีความยาวหางเท่าไหร่นั่นเองค่ะ2เราจะนำมาใช้งานที่ไหนนะคะไม่ว่าจะเป็นแม่น้ำหรือว่าทะเลหรือว่าเขื่อนนะคะอันนี้เราต้องรู้ด้วยว่าเราไปใช้งานที่ไหนนะคะ3จำนวนบรรทุกผู้โดยสารก็คือโหลดภาระที่ตัวเครื่องยนต์เรือต้องรับนั่นเองไม่ว่าจะเป็นเรื่องของน้ำหนักเรือนะคะจำนวนผู้โดยสารที่นั่งและอุปกรณ์สัมภาระต่างๆนะคะสิ่งเหล่านี้นะคะเป็นองค์ประกอบในการเลือกเครื่องยนต์เรือ ให้เหมาะสมกับที่เราจะต้องใช้งานค่ะและที่สำคัญคือถ้าเกิดว่า เขาเรียกว่าอะไรนะ เหมือนว่าเรามีเครื่องยนต์เรือไม่รู้ว่าจะเลือก2จังหวะหรือ4จังหวะดีนะคะอันนี้ว่าก็ขอเสริมนิดนึงละกันนะคะถ้าเป็นเรื่องเครื่องยนต์เรือของ2จังหวะให้นึกถึงมอเตอร์ไซค์2จังหวะเลยค่ะเขาต้องมีการเติมน้ำมันทุกที่และแน่นอนค่ะเขาจะมีควันและเสียงนิดนึงสำหรับ2จังหวะนะคะและการกินน้ำมันเชื้อเพลิงเขาจะมากกว่า4จังหวะค่ะแต่ถามว่ามันแล้วแต่ว่าเราชอบแบบไหนเพราะแน่นอนค่ะด้วยราคาของเครื่องยนต์เรือ2จังหวะก็จะย่อมเยาวกว่าสำหรับคนที่ต้องการราคาย่อมเยาแต่ถ้าเกิด4จังหวะนะคะมันก็จะมีทั้งระบบหัวฉีดและคาบูนะคะเรียกได้ว่าการกินประหยัดน้ำมันก็ต้องมาดูอีกว่ารุ่นที่เราซื้อเป็นคาบูหรือว่าหัวฉีดถ้าเป็นระบบหัวฉีดแน่นอนเรื่องของการประหยัดอย่างนี้เลยค่ะและเรื่องของความเงียบของเครื่องยนต์เรือ4จังหวะก็เงียบและก็ประหยัดน้ำมันนะคะและแถมนะคะก็เราไม่ต้องมาเติมน้ำมันผสมทูทีในน้ำมันเชื้อเพลิงนะคะเราสามารถเหมือนดูแลมอเตอร์ไซค์4จังหวะได้เลยนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะวันนี้นะคะเรียกได้ว่าเรามอบให้คุณลูกค้านะคะเพื่อที่แบบว่าจะได้ไปเลือกตัวเครื่องยนต์เรือแล้วก็เรือให้เหมาะสมกับที่เราต้องการใช้งานนะคะ อุ๊บอิบอุ๊บอิบไม่อยากจะบอกเลยว่าวันนี้น้องชายนะคะแอบไปนะคะไปเขาเรียกว่าไปกิจกรรมกับเพื่อนๆนะคะในการตกปลานะคะที่ด่านช้างนั่นเองนะคะอยากจะไปด้วยแต่ว่าด้วยภารกิจงานนะคะก็เลยไม่ได้ไปนะคะน้องชายไปกับเพื่อนๆค่ะเดี๋ยวถ้ายังไงมีภาพหรืออะไรเงี้ยค่ะหรือว่าน้องชายได้ปลาตัวใหญ่เดี๋ยวจะเอามาอวดคุณลูกค้าค่ะ คนพี่ที่ขี้อวดนะคะ <laughs> ไม่ได้ไปนะคะแต่เอามาอวดอะไรอย่างนี้คุณลูกค้ามีภาพหรือว่าอะไรก็มาส่งให้ดูกันได้นะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะวันนี้นะคะก่อนที่เราจะจากกันไปนะคะถ้าคุณลูกค้านะคะสนใจเครื่องยนต์เรือนะคะไม่ว่าจะเป็น2จังหวะนะคะ30แรงนะคะหาง21นิ้วนะคะหรือว่าจะเป็นเครื่องยนต์เรือ4จังหวะนะคะตั้งแต่ 2.5 แรง6แรงนะคะจนถึงนะคะ30แรง20แรงนะคะคุณลูกค้าสามารถสอบถามเข้ามาได้เลยหรือว่าจะเป็นเครื่องยนต์เรือใหญ่ๆนะคะไม่ว่าจะเป็นขนาดแต่60แรง90แรง100แรง115 140 200 250 300จนถึง325แรงกันเลยทีเดียวก็สามารถสอบถามเข้ามาได้เลยค่ะที่ไหนคะที่ซูซูกิมาริชลบุรีค่ะหรือว่าสยามยนต์โมเดิร์นไลน์นั่นเองนะคะ ถามนะคะไม่ว่าจะเป็นสวัสดีค่ะพี่นาว่าไงคะทานแล้วค่ะผัดกะเพราปลาดุก แซ่บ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 เลยพี่หรือว่ายังไง <laughs> พี่นาตั้งใจเขียนผิดด้วยนะคะ ผัดกะเพราปลาดุกนะคะแซ่บๆนะคะแซ่บๆไหมแซ่บๆอร่อยอร่อยนี่เลย ให้ตายเถอะโรบินอ่ะโอเค ถ้าคุณลูกค้าสนใจเครื่องยนต์เรือนะคะ สามารถสอบถามเข้ามาติดต่อได้เลยค่ะ ที่นี่ค่ะ ที่ซูซูกิมาริชลบุรีค่ะ inbox ทักแชทได้เลยนะคะ inbox ทักแชทได้เลยนะคะ ที่หน้าเพจเราได้เลยนะคะ หรือว่าโทรมาสอบถามหรือว่าแอปเขียวก็ได้นะคะ ที่เบอร์ 035-525-857 ค่ะ หรือว่าเบอร์ 0910364862 ค่ะ ก็ติดต่อสอบถามเข้ามาได้เลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นอะไหล่แท้ซูซูกิหรือว่าเครื่องยนต์เรือซูซูกินะคะ สอบถามเข้ามาได้เลยค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะวันนี้มาด้วยแบบว่า ความร้อนแรงนะคะ ด้วยอากาศที่มันร้อนแรง เราก็ต้องร้อนแรงตาม ร้อนแรงเหมือนกับไฟเออเอ๊ ร้องไม่ได้อยู่ดีค่ะจำเนื้อไม่ได้ มาถึงช่วงสุดท้ายกันแล้วค่ะ ก่อนจากกันไปนะคะ ลูกค้าทุกครั้งที่ลงเล่นน้ำหรือทำกิจกรรมทางน้ำนะคะ อย่าลืมสวมเสื้อชูชีพด้วยนะคะ สวมเสื้อชูชีพด้วยนะคะ อันนี้เป็นเสื้อชูชีพตามกรมมาตรฐานเจ้าท่านะคะ ถ้าคุณลูกค้าสนใจนะคะ ตัวละ580 บาทค่ะ นี่ ดูไลฟ์สดอยู่นะขณะนี้นะคะ สั่งซื้อภายในวันนี้นะคะ จัดส่งฟรีทั่วไทยกันไปเลยนี่ขั้นต่ำหนึ่งตัวก็จัดส่งฟรีทั่วไทยไปเลยค่ะสำหรับเสื้อชูชีพกรมมาตรฐานเจ้าท่านะคะ สนใจสอบถามหรือทักเข้ามาได้เลยนะคะ ตามที่ว่าแจ้งไปนะ และไม่ว่าจะเป็นทางน้ำก็คือสวมเสื้อชูชีพด้วยนะคะ มอเตอร์ไซค์นะคะ ใส่หมวกกันน็อกนะคะ หรือว่าจะเป็นรถยนต์นะคะ safety belt ค่ะสำคัญมากนะคะ อันนี้ด้วยความห่วงใยจากซูซูกิมาริชลบุรีค่ะ และที่สำคัญนะคะ ช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยค่ะเรียกได้ว่าโควิดนะคะ ค่อนข้างแบบว่าแพร่กระจายทั่วเลย ถ้ายังไงไปที่ชุมชนนะคะ หรือว่าไปสถานที่ที่มีคนแออัดนะคะ สวมหน้ากากกันด้วยนะคะ เพื่อความปลอดภัยของตัวเราเองและคนในครอบครัวค่ะ เพราะว่าสุขภาพสำคัญนะคะ ลูกค้าดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ ถ้ายังไงวันนี้วาดคงต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะคะ ถ้าคุณลูกค้าสนใจเครื่องยนต์เรือนะคะ ติดต่อเข้ามาได้เลยค่ะที่ซูซูกิมาริชลบุรีค่ะ ค่ะ วันนี้วาดคงต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ